ร่วมสนับสนุนโดย เงินฝากเผื่อเลือกพิเศษ สิบ เดือนจากธนาคารออมสินโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
ประเด็นที่คุยกับเจ้าของและผู้ผลิตเฮลิคอปเตอร์จากบริษัทกษมาเฮลิคอปเตอร์จำกัดคุณกษมาถาวรนี้นะครับ ผมว่าสองสองอาทิตย์ก็ยังไม่พอนะฮะ
เออใช่เรื่องราวมากมาย
นะ เนื้อหาสาระจากประสบการณ์จากเด็กลูกเด็กชาวนาเนี่ยนะฮะแทนที่จะจับจิ้งหรีดเล่นเนี่ยนะ
ค่ะ
<laughs> ก็
ไปช่วยพ่อซ่อม
ไปช่วยพ่อซ่อมเครื่อง
นี่อาจจะเป็นบุญบุญที่ทำมาความ
ครับ ครับ
เส้นทางเส้นทางเราอาจจะต้องมาทำสิ่งเหล่านี้ก็ได้
กตัญญูนะเออ ค่ะค่ะ
ครับแล้วก็มีความพัฒนามีความคิดสร้างสรรค์และมีความสนใจและมีความฝัน
ค่ะ เออทั้งที่เรียนจบ
เนี่ยมันเป็นองค์ประกอบเลยนะที่ทำให้ครับ
อาชีวะปวสนะคะแต่ว่า
ครับมันก็เลยทำให้ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จตอนนี้
ที่น่าสมควรในการยกย่องและก็ควรสนับสนุนเป็นอย่างยิ่ง
ตอนทำเฮลิคอปเออทำอุปกรณ์ตกแต่งครั้ง
นะครับ
อืม
แรกเนี่ยจำได้ว่าเป็นหลักพัน
ครับ
ตอนนี้ที่ทำโดรนออกมางานวิจัยออกมาคิดว่าราคาลำละประมาณเท่าไหร่คะ
ในต่างประเทศเนี่ยลำย่อยๆที่เราทำเนี่ยนะฮะไซส์ที่เราทำเนี่ยก็สิบยี่สิบล้าน up เซตหนึ่ง
บาทสิบยี่สิบล้านบาท
ครับผม
ครับซื้อมาจากต่างประเทศ
นะฮะ ครับ
นะครับ
แล้วก็เผลอๆก็เอามาใช้ทนสภาพแวดล้อมความชื้น
ไม่ได้อีก อ่า
ความชื้นความร้อนบ้านเราเนี่ยคิดว่ายาก
อ่านี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีจุดเด่นในเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของความอดทน
นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเรา ทำยังไงให้มันทนใช้งาน
เออ
รับมือในการเล่นของเราได้ในการใช้งานเราได้
ค่ะ <laughs> รับมือการเล่นของเราพอเราเล่น
อ่าเราต้องเราเล่นโหด
พิพิสดารอะไร
ใช่เล่นโหดเราเล่นโหด
เอ่อปัญหาคนที่ซื้อที่อยากได้ไปเขาอยากให้มันพังเร็วๆหรือ
<laughs> มัน
ใครๆก็อยากได้ดีหมดแล้วนะครับ
เหรอไม่ใช่อยากได้พังเร็วๆจะได้
เก็บไว้
ไม่หรอกฮะ
ซื้อใหม่
นานๆอันนั้นมันมีวัตถุประสงค์แอบแฝงนะคะ
มีนะฮะ
ไม่รู้สิ
ไอ้ใช่ไหมใช่ไหม
ธุรกิจมีธุรกิจมีธุรกิจมี
ใช่ไหมใช่ไหม
ถ้ามันใช่นะ
มันจะเป็นภัยกับคุณหรือเปล่าสร้างซะดีมีคุณภาพราคาก็ถูกแล้วก็ไม่เสียสักที
เออ
จะเล่าให้ฟัง
แล้วไม่มีคนซื้อ
เฮลิคอปเตอร์ที่เราไปขายดูเหมือนว่าเราภูมิใจนะ
ฮะ
ทำได้สวยทำได้บินดีนะฮะ
ฮะ
คนที่ซื้อเอาไปไงไหมฮะเอาไปเก็บแล้วก็คุยกัน
อ๋อ
เวลาไปสนามก็หิ้วไปคุยกันว่าผม
ว่าเจ๋ง
อ๋อ
ผมมีกษมานะครับ
นู่นนี่นะ
อ่า
อ่
ผมมีนะครับแต่ไม่
อ่า
า
บินของเราเลย
โธ
อืม
เชื่อไหมฮะที่เราบินที่เราขายเฮลิคอปเตอร์สองสามหมื่นเนี่ย
่
part จริงๆถ้าเอามาเบรกแต่ละชิ้นแล้วขายเป็นอะไรเนี่ยประมาณแสนสองนะครับ
อ๋อเหรอคะ
แต่เราขายแค่สองหมื่นสามหมื่นบาท
โอ้โห
เขาหวังอะไรนะฮะหวังว่าไปบินแล้วตกแล้วซื้ออะไรเรา
เฮ้ยจริงเหรอคะ
นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้ว
ใช่ไหม
คิดดูว่าผมเกิดสภาพอะไรอยู่ตรงนี้ฮะ
โอ
เขาไม่บินนะฮะทำสวยเกินไปเขาเสียดายทั้งทั้งที่เราออกบิน
้ แทนที่จะโชว์ศักยภาพนะ
ออกแบบเนี่ย เพื่อเพื่อให้มันแข็งแรงบินได้ดีบินแข่งได้เลยแต่เขากลับไม่บินเพราะมันสวยเกินไปเสียดาย
อ่าอ่าค่ะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็จะมีลูกค้าไม่เยอะเพราะซื้อแล้วเก็บ
ก็คือ ซื้อแล้วเก็บก็คือ
ไม่ซื้อใหม่
อะไรก็เลยไม่ไม่ตามไม่ไม่เกิดตามขึ้นมานี่คือประเด็น
ไม่ต่อเออไม่มีอะแมนทนานไม่มี
นี่คือความผิดพลาดที่
นี่คือการตลาดหรือ หรืออะไรฮะ
นี่นี่นิสัยคือแปลว่าจริงๆไม่ใช่นักเล่นนะเป็นนักสะสม
คือ
เอาไปใส่ตู้บูชาไว้
ถูกไหมคะใส่ตู้เอ่อ
เขาไปเขาเป็นอย่างนั้นไป
ครับ
เป็นเป็นนักสะสม
อืมครับ
ทั้งทั้งที่เราออกแบบไปให้ใช้อย่างรุนแรงเลยเขาไม่
ไป แต่ว่าถ้าเป็นต่างชาตินี่เขาเล่นเขาลุย
เหมือนกันเหมือนเหมือนกันเป็นอย่างนั้นหมดเลยเอาไว้โชว์เก็บไว้เป็น
เอาเหมือนกันเลยเหรอคะ เก็บเหมือนกันเลย
อืม
คอลเลกชันเป็นอะไรต่ออะไร
งั้นงั้นก็ดีแล้วที่พี่กษมาย้ายมาทำให้กองทัพมาเพราะว่าทำมันนั้นอาจจะ
ซื้อเป็น antique เลย
ไม่ได้ ใช่นี่เรื่องจริงนะครับ
<laughs> ยอดขายอาจจะ
เลยฮะ
เกิดขึ้นแล้วครับ
ต่ำ
เป็นวัตถุโบราณไป
เกิดขึ้นแล้วเป็นของที่สะสมแล้วไม่มีหาได้ยากสวยงามอะไรเงี้ย
โอ้ จริงๆแล้วแล้วแล้วธุรกิจของพี่กษมาที่ทำอยู่ตอนนี้เนี่ยต้องใช้คนเยอะไหมในการผลิต
ก็สิบกว่าคนนะครับสิบกว่าคนครับเนื่องจากว่าเป็นเป็นเป็นชิ้นงานเฉพาะกลุ่ม
สิบกว่าคนเท่านั้นเองนะในการผลิต หนึ่ง
นะเป็นกลุ่มเฉพาะไม่มากเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะ
ถามว่าทางด้านธุรกิจ
ค่ะ
ไปได้ดีไหม ก็อาจจะได้ความรู้มามากกว่า
อ่า
ทำไปได้ความรู้มามากกว่า
มีความสุข
แต่ถ้าในอนาคตถ้าไปใช้ด้านความมั่นคงนี่แหละครับผมจะขยับขึ้นได้ตรงนี้ค่รับสำคัญ
อาอยู่ในขั้นตอนการวิจัยนี่นี่เริ่มทำใช้จริงหรือยังคะพี่
ครับแต่ เราต้องกลับไปขอบคุณถ้าเราไม่ทำสิ่งเล็กๆเหล่านั้นมาเนี่ยเอางานวิจัยมาให้เนี่ยถามว่าผมก็ทำอะไรไม่ได้
อ่าเขาก็จะไม่เห็น อ่าถูกถูกถูก
ตรงนี้สำคัญ
ถูกถูกถูก
ต้องชื่นชมมหาวิทยาลัยราชภัฏเออมหาวิทยาลัยราชมงคลนะครับเทคโนโลยีที่มองเห็น
อืม
อัยการครับผม
คุณค่า
ค่ะ
ความรู้ก็เลยอยากถามว่าเออเมื่อเมื่อเมื่อเก่งอย่างนี้เนี่ยมีสถาบันใดเชิญไปสอน
เออมาสอนเออไปสอนบ้างไหมคะ
สอนวิศวะสอน
ไม่มีนี่ครับผมผมคงไม่ได้เก่งจริงในสายตาเขามาฮะเขาก็เลยไม่ไม่มีใครมา
ตายแล้วนี่ถ้าหญิงเป็น
มาเอาไป
อ่า
เจ้าของสถาบันหญิงจะ
ไปสอนอะไรใครนะครับคงคงไม่คงไม่
เชิญไปเลยนะ
เวลาคุณไปประชุมเวลาคุณไปประชุมต่างประเทศเนี่ย
คงไม่ถึงขนาดนั้นนะผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ
มีคนเขาพูดตรงๆนะเขายกย่องเขาทึ่งอะไรไหมฮะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมใช้ซอฟต์แวร์ที่ผมซื้อมาจากอเมริกานะครับ
ครับ
ค่ะ
มีตัวแทนในประเทศไทยผมก็เอาเฮลิคอปเตอร์ไปโชว์ บอสใหญ่ที่ที่มาจากอเมริกาแล้วอยู่ออฟฟิศที่สิงคโปร์ไม่เห็นเข้าเขาบอกอุ้ยอย่างนี้ต้องไปโชว์เขาเชิญผมไปพูดที่ไหนรู้ไหมครับ
ค่ะ
ที่ไหนฮะ
ที่อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
ที่สิงคโปร์
อ่า
สิงคโปร์ใครจะไปพูดให้เขาฟังได้เขาก็ถือว่าเจริญผมผมแปลกมากว่าผมได้ไปนะ
เออเขาใหญ่แล้วนะเขาจะ
ครับ
ครับครั้งนั้นก็ได้คืนทุนกับการที่ผมซื้อซอฟต์แวร์มาใช้สิ่งที่เราได้ใช้ของเขาเนี่ยคุ้มค่าหมายถึงว่าทุกฟังก์ชัน
ไปพูดภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
แรกๆก็มีคนไปช่วย
อ่า
นะครับ ฟังฟังแล้วก็มีฝรั่งหรือมีคนฟิลิปปินส์มาบางคนเนี่ยก็พูดผมก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เราก็เลยใช้ภาษาอังกฤษแบบไทยๆของเราไป
ครับ
อ่
ครับ
คุยกับคนสิงคโปร์
ครับ
า ที่เป็นแรกจบอาชีวะก็ทำได้ขนาดนี้อ่ะ
ใช่ไหมฮะ
ก็เราเราทำมาตั้งแต่
เออ
อ่า
เล็กๆในใจเราเราก็ไปพูดให้กับคนสิงคโปร์
ค่ะ ไม่เห็นต้องไปอายใครเลยอ่ะ
คือศัพท์เทคโนโลยีมันก็คงเข้าใจกัน
ใช่ใช่
อ่า
ง่ายๆศัพท์เทคโนโลยีแล้ว
ใช่
ค่ะ
ก็อุปกรณ์เนี่ยนะฮะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมพูดว่ายังไงเถอะ
ค่ะ
พูดว่าไง
ผมบอกสิงคโปร์ไม่มีทางที่จะทำเฮลิคอปเตอร์ได้เลย
อ่าพูดบลัฟก็อีก
ครับ
เพราะว่า
ครับ
ก็ไม่มีทางเลย
because
เพราะสิงคโปร์ไม่มีควาย
<laughs> ต้องขอ
ทำไมอ่ะแปลว่าอะไร
เพราะว่า
ก็ไอ้คนที่ทำฮอประเทศไทยก็
เลี้ยงเลี้ยงควายแล้วก็คิดไป
เป็นความคิด ที่เห็นเฮลิคอปเตอร์เห็นเครื่องบินอยู่บนหลังควายคิดได้ตอนนั้นนะฮะ
อ๋
อ๋
นะฮะ
อ
สิงคโปร์ไม่มีควายเขาทำไม่ได้แน่ฮอ
อ
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
เขาอาจจะทำได้ถ้าเขามาซื้อตัวพี่ไป
ครับ
<laughs> ใช่ไหม
เข้าใจ
คนสิงคโปร์ถามผมว่าไงรู้ไหมฮะเขาบอกว่าคุณทำได้ขนาดนี้ รัฐบาลส่งเสริมอะไรคุณบ้างไหมโอ้โหเป็นสิ่งที่สะท้อน
สะเทือนสะท้อนหรือสะเทือน
วัน วันนั้นวันนั้นสะเทือนมั้งฮะ
สะเทือนใจ
วันนั้นเนี่ยก็ได้รับเกียรติอย่างสูงกับทีมงานของซอฟต์แวร์นะฮะในสิงคโปร์ก็เชิญรัฐบาลมาด้วย
ค่ะ อ่
ครับ
พูดเรื่องอื่นด้วยคนของรัฐบาลมาก็มีคนหน้าตาแปลกๆไม่ใช่คนสิงคโปร์มีเป็นแขกเป็นอะไรอะไรเขาเป็นสัญชาติสิงคโปร์ทั้งหมดเลย
าค่ะ อ๋อแปลว่าเขาไปช้อปปิ้งมา
นั่ง
ครับ
ไปอะไรก็แล้วแต่ได้นั่งคุยกันเขาก็ถามผมในแนวนี้นะฮะแล้วก็มีคน
อีกหน่อยจะโดนช้อปปิ้ง อ่า
ถามว่ารัฐบาลสนับสนุนอะไรคุณบ้างไหม
ถ้าไม่ถ้าไม่สนับสนุนรัฐบาลเราพร้อมสนับสนุนคุณโอเคไหมอะไรอย่างนี้ไหม
เออมีไหมมีเขาดึงไปไหม เนี่ยเดี๋ยวเป็น เอ อี ซี เขาจะดึงเอาไป
อะไรก็รออยู่นะฮะรออยู่
เอ้ยอย่าไป
รออยู่
ไม่เอาเราเสียคนเก่งๆแล้วอยากให้ทำให้เมืองไทย
เอองั้นถามมั่งถาม รัฐบาลหรือทางการสนับสนุนอะไรไหม
ตอนนี้ก็มี นะครับนอกจากกองทัพเรือที่เห็นชัดเจนก็มี สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือ ดี ที ไอ นะครับก็
คำว่าสนับสนุนนี่สนับสนุนยังไงครับ
ก็คือให้งบประมาณ
อ๋ออ๋อ
นะฮะ
ในงานวิจัย
ให้มาค้นคว้าทำวิจัย
ใช้สิ่งเหล่านี้นะครับ
อ่
ครับค
เป็นเป็น
า
รับ
สถาบันนี้สนับสนุนด้านการเงินนะครับแล้วก็ทางกองทัพเรือก็มีความต้องการที่จะใช้สิ่งเหล่านี้ก็เลยจับคู่กันได้
ครับ
อ่
ครับครับ
ให้เงินมาทำแล้วก็จะไปใช้ที่กองทัพเรือนะครับอันนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาบ้างแล้ว
า อ่า
อืม
นะครับ
อ่า
ครับ
แต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ผู้ประกอบการว่าสามารถที่จะทำได้จริงหรือเปล่า
ใช่ใช่
อยู่ที่ตัวเรา
ค่ะเราก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากให้บ้านเมืองของเรามีความมั่นคงมีความสงบแล้วถ้าเกิดว่ามีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการดูแลความมั่นคงที่มาจากฝีมือคนไทยแน่นอนคนไทยต้องรักบ้านเมืองเราอยู่แล้วเนี่ยนะ
ครับ
สิ่งที่เราดูต่างประเทศอาจจะดูเหมือน เขาถ่ายวิดีโอมาให้เรา ยู เอ วี เรียกแล้วแต่กว่าเขาจะได้วิดีโอนั้นมาเนี่ยนะฮะ
โอ้ต้องผ่านงานวิจัยงบประมาณมหาศาลใช่ใช่ใช่
มากมาย มหาศาลนะครับ แล้ว คนที่ทำวิจัยด้านนี้มาจากรุ่นผมเนี่ยครับที่ทำสิ่งเหล่านี้มาฉะนั้นเนี่ยเราได้คุยกันตลอดในระดับโลก
ค่ะ
ใครทำอะไรอยู่อะไรรู้จักกันเป็นส่วนใหญ่นะครับพอไปเจองานไปก็เฮ้ยทำอะไรกันอยู่เขาก็ไปหนีจากเราไม่ได้มากหรอกครับยังต่อท้ายกันอยู่เนี่ยฮะไม่ได้หนีจากเราไอ้ที่หนีกับเราไปแล้วเนี่ยก็ระดับ
อ่า อ่า อ่า
high-end
อ่า
Lockheed Martin อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราตามไม่ทันอยู่แล้ว
ถือว่ารัฐบาลไทยโชคดี รัฐบาลอื่นก็สนับสนุนตั้งแต่ต้นใช้เงินเยอะ อันนี้มาต่อยอดเขาเขาทำของเขาเอง
ฮะ
<laughs> นี่คือแรงบันดาลใจยิ่งใหญ่เรียนเชื่อว่าคุณกษมา
ครับ
กำลังสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหลายๆคน
ใช่ ใช่นี่คือเนื้อหาสาระที่รายการนี้ต้องการมาก
ใช่ ค่ะเพราะว่าทุกคนย่อมมีความฝันของตัวเอง
นะครับ ครับ
ใครจะไปถึงฝันได้มากน้อยแค่ไหนดูตัวอย่างคุณกษมา
อย่าคิดว่าฝรั่งทำอะไรได้แล้วเราทำอะไรไม่ได้ไม่จริงนะไม่จริงเลยไม่จริง
ใช่ไหมฮะ
ไทยฝีมือ
ครับผม
คุณบอกเนี่ยตำราที่จะเปิดสำหรับแก้ซ่อมเขาก็กักไว้
สุดยอด
ครับ
อ่านแล้วก็ไม่มีบอก
ครับ
ก็เลยมาเปิดดูเอา
เราเรียนรู้ได้
แล้วก็รู้ว่าเอ๊ะที่จริงนี่เราก็มาจากไอ้เครื่องยนต์ที่สูบน้ำท้องนา
ครับเรียนรู้ได้
น่า
ของพ่อแหละ
เรียนรู้ได้ไม่สิ้นสุดแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือจินตนาการ
ครับ
วันนี้
ครับ
ยิ่งใหญ่
ขอบคุณคุณกษมาถาวร
ครับ
เจ้าของบริษัทกษมาเฮลิคอปเตอร์มากๆ ขอบพระคุณมาก แล้วให้
ครับ
ครับ
กำลังใจนะคะพี่อย่าหนีไปประเทศไหน
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
อยู่ดูแลประเทศไทยต่อไปนะคะพี่
มันเสริมประโยคที่สมัยผมเรียนครูว่า learning by doing นะฮะ
By doing ใช่ค่ะ
เรียนโดยการกระทำอันนี้เท่ากับฝึกงานไปในตัวเนี่ยนะฮะเป็นวิธีที่ดีที่สุดซึ่ง ระบบการเรียนการสอนบ้านเราถ้ายังเป็นอย่างนี้ ไปไม่รอดครับ ต้องเปลี่ยนระบบครับ
<laughs> แรงไปไหมครับ
นะครับ ครับ
ค่ะ โอเคค่ะพี่ปิดรายการดีกว่า
ใช่ไหม
<laughs> หมดเวลาสำหรับรายการพบกันวันอาทิตย์ เราจะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ
ครับ
วันนี้เราสามคนลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จินตนาการสำคัญ
ต้องมาก่อน
มากที่สุดเลย
ต้องมาก่อนครับ
ใช่ไหมคะ
ถ้าไม่มีจินตนาการเนี่ย เราจะคิดต่อไปได้อย่างไร ผมว่าประเทศไทยเนี่ยนะ คงไม่ต้องหา Product ใหม่
อืม
เอางานศิลปะ เอางาน art เนี่ยไปจับแล้วก็เอางานนั้นออกมาขายเนี่ยได้อีกมา อะไรก็แล้วแต่ที่มี Product ไม่ว่าขนมเลยแล้วก็แต่เอางานศิลปะเข้าไป
แล้ว เอามาพัฒนา
อย่าคิดว่าฝรั่งทำอะไรได้แล้วเราทำอะไรไม่ได้ไม่จริง ไม่จริงเลย ไม่จริงครับ
ใช่ไหมฮะ
ไทย